สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเล็กพาทุกคนมาชมงาน InterCare Asia สองพันยี่สิบสาม งานแสดงสินค้าและนวัตกรรมเพื่อสุขภาพ และความเป็นอยู่สำหรับคนทุกวัยครบวงจรเลยล่ะค่ะ งานจัดขึ้นระหว่าง สามสิบเอ็ด สิงหาถึง สอง กันยายนจัดขึ้นที่ฮอห้า ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แค่ สาม วันค่ะ จะมารถส่วนตัวก็ได้มีที่จอดรถกว้างขวางมากนะคะ หรือจะขึ้นรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที มาก็ได้ค่ะ มาลงที่สถานีศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์สะดวกสบายมาง่ายมากนะคะ แค่นี้เราก็ไปรับของรางวัลกันนะคะ ภายในงานจะมีอะไรบ้างตามมาดูกันค่ะ หอห้านะคะ เริ่มต้นที่โซนแรกโซนนี้ค่ะ จะเป็นโซนอุปกรณ์ทางการแพทย์สำหรับผู้สูงอายุ อันนี้เอาไว้สำหรับทำอะไร
เป็นช่องขับถ่าย
ส่วนไหนที่เป็นสีเข้มเนี่ยครับแปลว่าคนไข้เนี่ยจะลงน้ำหนักตรงนั้นเยอะ อันเนี้ยภาวะก็คือใช่ครับ
ของพี่คือลงตรงนี้ใช่ไหม เพราะว่าพี่ใส่ส้นสูงเยอะเออจริง
ครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าไหล่ขวาครับจะตกกว่าไหล่ซ้าย
อันนี้จะเป็นที่อยู่ผู้สูงอายุดูสิคะ
ไม่แพงค่ะ ราคาจับต้องได้ เพราะว่าอันนี้เราจะเน้นลูกค้าที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้แล้วจะอยู่ที่
ไม่แพงอยู่เท่าไหร่คะ เดือนละ สองพัน
สี่หมื่นประมาณเริ่มต้นประมาณ
อ๋อ
สี่หมื่นบาท
เดือนละสี่หมื่น
ใช่ค่ะ
หนูทำอะไรได้อะเห็นไหมคะทันสมัยมาก ดูเขาเขาตามเราด้วยดู ดู ทำไมตอบไม่ได้ อันนี้ก็น่าสนใจค่ะ พรีเมียมฟรุตนะคะ
อันนี้นะครับผลไม้รวมชำระเป็นแบบไหนดีครับ มี คิว อาร์ code ด้วย
อ่าสแกน โอ้โห สุดยอด นี่ค่ะ นี่ค่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว คนสูงวัยอย่างเราเห็นอะไรที่เป็นเทคโนโลยีแล้วตื่นเต้นมากค่ะ ห้าสิบเก้า บาทถูกมากนะคะ อืม สดสะอาดเย็นชื่นใจมาก ๆ ค่ะ อืม อันนี้เป็นผ้าขนหนูเป็นผ้าเหรอ
ใช่ค่ะทำผลิตจากใยพืชธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
อ๋อ โอ้ เย็นชื่นใจมาก จะบอกว่าเย็นแล้วก็นุ่มค่ะ อย่าลืมแวะมานะคะ ลองมานอนดูเป็นเหมือนอีกลูที่มาจากฟินแลนด์เลยอะ อันนี้นะคะเป็นเตียงหมุนพยุงได้เนี่ยค่ะ ปรับระดับได้เทหน้าได้ ถ้าใครสนใจอย่าลืมนะคะ มางาน InterCare Asia สองพันยี่สิบสาม สามสิบเอ็ด สิงหาถึง สอง กันยานี้เท่านั้นค่ะ ที่ฮห้า ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูมุมอื่นๆค่ะ อันนี้จะเป็นส่วนของเวทีกลางหรือว่าเวทีกิจกรรมนะคะ ก็จะมีกิจกรรมตลอดวันค่ะ เวทีไม่มีเหงาค่ะ
ตรงนี้จะช่วยซ่อมแซมในส่วนของเซลล์ที่สึกหรอของร่างกายด้วยครับ เราไม่มีน้ำตาลเลยนะลองกันประมาณ
อร่อยค่ะ แต่นี่เป็นที่ทาเล็บถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
เหมาะกับผู้สูงอายุเพราะว่าไม่มี
ไม่มีสารเคม
ไม่มีสารเคมีไม่อันตรายต่อผิวหนังนะคะเพราะผู้สูงอายุอย่างเราก็ยังอยากจะแซบอยู่นะคะ
ี ใช่สามารถที่ว่า ใช่
วันนี้ตื่นตาตื่นใจมากนะคะ แล้วก็ครบจบงานนี้งานเดียวทั้งนวัตกรรมเทคโนโลยีที่อยู่อาศัยอาหารการกินสถานที่ท่องเที่ยวทั้งหมดเลยนะคะ สามารถหาได้ในงานนี้งานเดียวค่ะ งาน InterCare Asia สองพันยี่สิบสาม สามสิบเอ็ด สิงหาถึง สอง กันยาเพียง สาม วันนะคะ จะมารถส่วนตัวหรือว่าจะมาทางสถานีรถ เอ็ม อาร์ ที ก็ได้ค่ะ ที่หอห้าศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะ อย่าลืมค่ะมากันให้ได้นะคะ ไม่มาถือว่าพลาดค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย